น้ำเทปลานิล อันนี้เอาแต่เนื้อนะ เอาแต่เนื้อ เพราะปลามันตัวเล็ก ถ้าปลาตัวใหญ่ก็ใส่ทางกลางได้ ผักกับออดิบกับใบชะพลูแต่เดียว เครื่องแกงที่ผสมเคยนะ ใบกรูด เกลือ น้ำตาล ลุย น้ำเทตั้งไฟนะ ไฟไม่ต้องแรงมาก ถ้าแลอย่าให้มันเดือด ไม่งั้นแตกมันแล้วมันไม่หรอย ระหว่างรอก็ไล่เครื่องเข้าไปพัง บี้ให้มันเข้านะครับ เครื่องแกงกับเคย มือเดียวไม่ถนัด เดี๋ยวก็เลยต่อเสร็จนะ พอเข้ากันดีแล้ว ใส่ไปได้เลยครับ ไม่ต้องท่าให้น้ำมันเดือด เอ้ย ไม่ต้องท่าให้น้ำเทเดือดครับ ใส่ไปได้เลย พอน้ำเทเดือดแล้วใส่ปลาใส่ผักปรุงรสง่ายๆ ตอนนี้ใส่ปลาไปแล้วนะครับ แต่ระหว่างใส่ปลาก็อย่าไปกวนมันแรง คาวเลย ใส่ปลาแล้วเราก็สามารถที่จะใส่ผักไปได้เลยนะครับ นี่จะเป็นออดิบฝานแล้วเรียบร้อย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย เดี๋ยวค่อยดำน้ำหาปลากันนะครับ หรอยเนยครับ จามไปเรียบร้อย กดให้มันจมน้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายใจไม่ออกนะ กดไปเลย มันไม่เคยจมอะ ไม่จมก็อย่าจม หอมๆ เลย หอมๆ เลย ปิดฝากินนะ อุ้ย ฝาใหญ่เลย นี่ แวบ อุ้ย ช่างมัน รอแป๊บ เดี๋ยวใส่น้ำตาลนะครับ ใครกินชูรสก็ใส่ชูรสมันก็ได้ไม่พรือ โอ้ ใบกรูดกันนะ หอมๆ น้ำตาลประมาณนี้นะ ใส่เข้าไปเลย แต่เพิ่มเมื่อกี้ผมใส่แล้ว ถ้าใส่เพิ่มเดี๋ยวมันเชื่อมนะ โอ้ย ครัวพ่อบ้านรกเชียวครับ โอเค เสร็จสมอารมณ์หายาก ก็ดีกว่ารอเลย ใช่ไหมมิมี่ เอ๊ะ ไม่พูด ไม่พูด หิวแล้วสิ ยุงตัวเบ้อเริ่มกัดหูยังไม่รู้เรื่อง จะช่วยดีไหม ขอดีดูหน่อยเถอะ
Wow.
ยุงตาย แมวตกใจ นี่ ทำงานแบบพ่อบ้าน ผลงานออกมา น่าภูมิใจ นุชนะนุช ไม่น่าทำกันเลย กินแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ เหมียว